เอ้ยโยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมไม่ได้บอกเพื่อนนะครับ ผมอัดคลิปเอาไว้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีโบกโบกมือกล้องสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ อันนี้คือคลิปที่ผมมาเล่นกับเพื่อนแต่ก่อนที่เล่นด้วยกันนะครับ เพื่อนมัธยมนะครับ มาเล่นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ว่าจะโหดจะมันจะฮาแค่ไหนลองไปดูไปรับชมกันได้เลยนะครับ ลองไปดูความกากของเพื่อนผมสักคลิปหนึ่งก่อน แล้วก็เราเข้าไปรับชมคลิปหลักกันเลยนะครับ
ไปแล้วขึ้นบนไปแล้ว
หลังมาแล้วหลังมาแล้วหลังมาแล้ว
โอ้
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
โดนหัว
อะไร
ตัวโดนหัว
โอ้เล็งตีนโดนหัว
ตัวโดนหัว
อะไรอ่ะ
ไม่ต้องมาร้องไม่ต้องมาร้อง
ไอ้เหี้ยไม่
เชื่อหรอก
จับเลยไปเอ็มเลยอ่ะ ไม่ค่อยเห็นพร้อมกันอ่ะ ไม่ค่อยแม่ง
ไอ้เหี้ยแม่งเล็งตีนอ่ะแต่กระสุนเด้งเข้าหัว
เอยโยสวัสดีทุกคนนะครับก่อนเริ่มคลิปนี้ผมจะมีสิ่งดีๆมาแนะนำนะครับ แน่นอนนะครับถ้ามันมาจากผมมันจะเป็นสิ่งดีๆแน่นอนนะครับผม ทุกคนเคยมีปัญหาการเติมเกมหรือไม่หรือว่าซื้อรหัสหาซื้อรหัสเติมเกมเกม Valo อยู่นะครับผมนี่เคยผมแนะนำนะครับLeader Fox Shop นะครับร้านเกมที่ดีและจริงใจต่อลูกค้าทุกคนนะครับผมมีผู้ใช้งานมากกว่า 800 คนและยอดขายมากกว่า 3,000 ครั้งแล้วนะครับผมแนะนำนะครับ Leader Fox Shop นะบริการมากมายไม่ว่าจะเป็นอันนี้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 ปันนั้นแหละครับผม <laughs> ก็แนะฝากด้วยนะครับกับ Leader Fox Shop นะครับทุกคน นี่ครับนี่ก็จะเป็น หน้าเว็บของเขานะครับนี่จะมีซื้อขายดีเกมมี Point Blank ด้วยนะครับนี่แล้วมี Valorant มีอะไรมากมายเลยนะครับผมมี RoV ด้วยมี Netflix นี่นะครับซื้อขายPoint Blank ก็มีนี่ครับหน้าดูครับมี Netflix VTV Mono Premium Premiere Canva หรือ Microsoft Gmail CapCut ต่างๆนานามีมากมายมีหมดเลยนะครับผม แล้วก็ไปดูอีกอันหนึ่งเลยนะครับอีกอันหนึ่งก็นี่เป็นเติมเกม มีเกม RoV Ragnarok ฮองฮง Starville Star ไคTFT Free Fire FIFA League of Legends Ragnarok Mobile ปะวะนั่นแหละแล้วก็ Genshin Impact มีอะไรอีกมากมายเลยนะครับ นี่นี่ดูได้เลยนะนิเกะอะไรเงี้ยครับ นี่มีเยอะเลยนะครับผม นี่ มาแนะนำนะครับแต่ร้านเติมเกมร้านนี้นะครับ นี่เพียงแค่ใส่รหัสพาสนะครับ ก็เติมได้เลยนะครับผมใส่ไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็เติม ตึ๊บตึ๊บ เรียบร้อยครับแค่นี้ก็จะเข้าแล้วนะครับ ภายใน 1-5 นาทีก็จะเข้าแล้วนะครับผม ใครที่สนใจนะครับ ก็เติมได้นะครับ นี่มีอั่งเปา มี แบบแปะใช้ เขาเรียกว่าอะไรสลีปแล้วก็มีโค้ดด้วยนะครับผม ก็จบไปแล้วก็สิ่งดีๆนะครับไปรับชมเนื้อหากันในคลิปกันเลยครับขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันผมขออนุญาตแนะนำตัวแต่ละคนก่อนเลยนะครับอันนี้คือไอ้จับลีเลเซกไอ้กันที่เล่นโซว่าไอ้มอนที่เล่นโซไอ้ที่เล่นไอโซและผมไอ้นิกกี้ที่เล่นเวเลนะครับเจอกันนี่แหละครับไปละเจอกัน
เฮ้ยกูช่วยตลอด
ไอ้ชับช่วยกูดิมึงไม่ช่วยกูอ่ะช็อตเนี่ย
ช่วย
117 117 117 117 117 117 สวย
เล่นแม่งกูลั่ง
มากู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 
อ๋อหลอดเลย
ไม่ตายวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาบีเขาบีเขาบี
ซื้อหน่อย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 
เฮ้ยไปถ้ามองมันจะโหลดเกมช้าเอ้ยอย่ามอง
มาทำหน่อยมาทำหน่อย มาทำหน่อยมา
พวกมึงเก่งเฮ้ยมันกลับมาแล้วนี่หว่าไอ้เหี้ยกูเพิ่งเห็น
ไอ้การบีการบีการบี
กลับมามันแดดใส่กูอย่างมั่วเลยไง
เออไอ้เหี้ย แดดมัวจัดอ่ะ
แดดไปแจ๋มันจะ
มันอยู่ตรงไหนวะมันอยู่ตรงไหนวะ mark ดิไอ้ไซเฟอร์มันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ตรงเสาเนี่ยเสาตรงกลางเนี่ย
ตอนนี้ไม่อยู่ตอนนี้ไม่อยู่ตอนนี้ไม่อยู่ตอนนี้
โดนไหมล่ะ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเจอไซเฟอร์โดนเข้าเลยเข้าเลย
มีแถบมึงก็รีบไปไหนอ่ะมึงเคลียร์แถบกูมาล่ะ
ไปดิไปดิ
แถบแตกแล้วแถบแตกแล้ว
ไอ้จับอย่าเพิ่งปิดดิไอ้จับโอ้ กูได้คิวฟรีเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้มันตายเอาไม่ใช่มึงนี่เอามึงเหรอว่าไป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 นี้ไปไป
อันดิ
คิวฟรีอะไรมึงวะฟรีไฟเหรอ
เออฟรีไฟเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้การเสียงหลุดกัน
เอ้ยเจ็ดว่ะเจ็ดว่ะ
โล
เอามึงดิ โอ้โห
อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอ้าวเหี้ย
จับชุบหน่อยเลย
โยนเกม
เฮ้ยอะไรแล้วมึงยิงแล้วมึงหยุดอ่ะมึงยิงแล้วมึงหยุดทำไม
เมาขาเนี่ย
ไม่เลย
ไอ้มึงซื้อมาใหม่ไอ้เหี้ย
โอ้ยอย่างโยนเลย
อ้างชิบหายเลยสัส
เฮ้ยอีกแล้วเอ้
ยย้ำช็อตเมื่อกี้คิดว่าโดนหัวแล้วสิ จะแอคอย่างเดียวเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรกูแบ่งมาเยอะแล้วเกมเนี้ย
แบบไอ้เหี้ยใต้ตีนไอ้สัส
ไอ้เหี้ยผลงานเกมอื่นเขาไอ้เหี้ยผลงานตาที่แล้วเขาไม่นับไอ้เหี้ย
เออผลงานตาดีเว้ย
มาซื้อปืนหน่อยมาซื้อปืนหน่อย
กูทำตัวเป็นบอทอยู่ไง
ควย9,000ในควาย
ไม่มีตังค์หมดแล้วเนี่ย
มันก็หมดแล้วนะ
เออ
หวยโคตรปัญญา
เฮ้ยแล้วมึง
ไอ้เหี้ยซื้อให้กูดีกูไม่มีเงินเลย
ไม่มีเงินอะไร
ไม่มีเงินอะไรวะ
เป็นเศรษฐี
นี่จืด50 บาท
อ่ะตัวอะไรอ่ะ
อ๋อมีอ๋ออะไรวะน่ะอ๋อเต็มเลยอ๋อตายแล้วเหี้ยแล้ว
ออกตายแล้ว
กูโดน
จะไปเนี่ยมึงเต็มใหม่เต็มใหม่
เออเดี๋ยวไปเล่นใหม่เว้ยเดี๋ยวไปเล่นใหม่เว้ย
สวยสวยสวยง่ายง่ายง่ายโอ้โหรอด้วย รอได้ไงวะเฮ้ยไปบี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 เดี๋ยวนี้แหละ แต่มีไซเฟอร์นะบีอ่ะ
เอ้ยแล้วกด skill E กลับไม่ได้อ่ะ
โอเคมันอยู่นู่นไปเลยไม่บีเคลียร์บีเคลียร์
มันอยู่นู่นหมดเลยมันอยู่นู่นหมดเลย
บีเคลียร์บีเคลียร์
เฮ้ยอย่าบังดิ
แคนดี้
น้องชาย น้องชายบางพี่
ไอ้มันดักตรงนั้นได้คิวฟรีมันดักนั้นได้คิวฟรีเลยมันมาหลังไม่ได้
แอคเลยนี่ยืนนิ่งกับกู
ปิดก่อน
สวยบ้านฉลาดมากเพื่อน
เวลาชนะ โอ้
สวยกันนี่เก้อย่างเอาใครโดนวางยาได้นะ
ได้อะไรอ่ะ
เอ้ยมาทำอะไรอ่ะ
ใครโดนวางยาได้ใครโดนวางยาได้ใครโดนวางยาได้
บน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 
หมอบพีบีโอ้โหนึกว่าพีบี
บนบนบน
ยี่เลยพีบีเลยขวยเอ้ยกัน
ไปลงไปแล้ว
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
ลงไปแล้ว ลงไปแล้วลงไปแล้วไอ้จับพี่จับ
ลงมาแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
ฮะเอาขวา
จับ
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยเลยแบบร้อยไอ้เหี้ยมาตายก่อนแล้วไอ้ยิง
โอ้โหเหี้ย
โอ้โห
เหี้ย
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
กูท้อแทนไอ้บอลเลยวะ
มึงอย่าไอ้เหี้ย มึงอย่ามีเพื่อนอย่างนี้นะไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ย
บอลมันเท่าไหร่บอล
ไอ้เหี้ยมาแถบพ่อมึงไงไอ้เหี้ยปล่อยไอ้เหี้ยมันตายไว้ยิงเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยไอ้เหี้ย
บอลเดี๋ยว
โอ้โห
ชอบ
เว้ย
กูกอดอกเลยอ่ะ
โคตรเหี้ย
กูกอดอกเลยคมอ่ะ
กูไม่ได้บอลกูท้อตายห่าเลยช็อตเมื่อกี้
เฮ้ยเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยทำไม่ได้สัตว์
กูกอดอกเลยกูว่าแถบอย่างแม่นอ่ะ
ไอ้เข้ากลางมาเข้ากลางมาเดี๋ยวกูวอเอ้ยเดี๋ยวกูกำแพง
ไม่มีใครทำได้ นี่ไง
เฮ้ยขวาขวาใกล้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 หลังกล้องหลังกล้อง
มันกลับแล้วมันกลับบ้านแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ยทำอะไรเอ้ยทำอะไรอ่ะเอ้ยทำ
โอ้โห
เอ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ
เอ้ยทำอะไรอ่ะเล่นไปเลยไม่เป็นดีกว่ามึงดูกูมึงดูไปเลยของจริง
อะไรอ่ะ
ดูไปเลยของจริงนี่
ฝึก How to play เวเลไม่สนุกเลยละกูเห็นอยู่
เอ้ยอยู่บ้านหมดเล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 ย
ไม่เชื่อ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 
เอ้ยแล้วมึงซ้ำศพกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
แพนติ้งบอม
แอนบอมไอ้เหี้ย
โอ้เป็นไงอ่ะ
เล่นเป็นเก๊กโคเลยที่
ไหนมึงออกมาอยู่บ้านหมดเลยวะไอ้เหี้ย ไอ้การมึงหลอกกูไอ้การมึงหลอกกู
เอ้า
หลังกูไป รอได้รอได้ไงวะ
โอ้ยเหี้ยโอ้
ไอ้ช็อตเมื่อกี้ไอ้มอนทำตัวคุณทุเรศอะ ไอ้เหี้ยปลาของไปเพื่อนแล้วตายเองด้วยนะ
เหี้ย
อย่างเงี้ย
เอ้ยเราไม่เล่นทุเรศทุกคนเลยว่ะไอ้เหี้ย
เออบอลอยากจะบอกนะทุเรศนะไอ้เหี้ย
เอาบอมไปเลยเงี้ยกูจะหล่อยกูเสกกูเหมือนเลยน่า
ไอ้จับซื้อที่จับ
อะไรอะไร อะไร
ตาท้ายแล้วตาท้ายแล้วซื้อเองดิ
ตัด
นี
ตาท้าย
ท้าย
เออ
แล้ว
่
ตายแล้วก็ซื้อเองดิเหี้ยมีตัง
ตา
เออซื้อเองดิ
เหมือนกันนะเหี้ยเออ
เออเหี้ยหมดละ 0 บาทนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
ไม่ต้องใช้หรอกบอมอะจับ
แม่งของนั่นแหละ
เออเหี้ย
แล้วฆ่ามันให้หมดโอเคป่ะจับแล้วจับลุกไปจับไอ้จับเพื่อนเดินเพื่อนเดินรอเว้ยมันจะโง่แล้วเดินไปบีเอหมดเลยรอเพื่อนเดินเองก่อน
ขอไปเรื่อยอ่ะ โอเค
ไอ้เหี้ยแม่งไม่จะหลอกให้เราตายก่อนดีกว่า
กูมาเป็นแล้ว มือหลัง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 ดูข้างหลังดูข้างหลัง
เว้ยเหี้ย
กันมากันมามามา
เออเว้ยชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว
กันมา การชี้ซ้ายหน่อยชี้ซ้ายหน่อยชี้ซ้ายหน่อยออกวายพีเลยมึงวายพีเลยเราแทบเราแทบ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 
เฮ้ยโดดได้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 
โอ้ยมันอยู่ตรงนี้
ไปเลยจ้าไปเลยไปเลย
โดดไม่ได้เหรอ
โดน เฮีย
ตาย
โอ้โหเหี้ย ไอ้กูแผ่นปิดแผ่นปิดแผ่นปิด
โอ้ย เบกเตอร์ช่วยด้วย
สวยเพื่อน
จับ
เฮ้ยยังไม่ได้ฟิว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 
เจอแล้ว
จับโอ้ย
โอ้ยเพชรเปิดวะ
คนมันเยอะกูแอบแผนอยู่เมื่อกี้เนี่ย
มีสโมกอ่ะอยู่
ไอ้เหี้ย
What do we learn by
การตัวหน่อย
ไอ้เหี้ยมันยิงเข้าหัวกูเลยกูจะไปป่ามาละมันเข้าหัวกูไม่คนนิ่งอ่ะ
โอ้ยจับไม่ work ว่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้เพื่อนตายเกินตายเร็วไป
เราไม่ผิดนะเพื่อนผิดเนี่ย
แม่ของกูคือเป็นความเข้าใจผิดว่ากูไอ้นี่
คือมันอยู่
มันอยู่สกรีน
มันอยู่สกรีน
มึงอะไม่เช็คไอ้เหี้ย
แล้วกูเดินไปแล้ว
สกินฟอร์มบิง
ไอ้เหี้ย แล้วมึงเดินมา
ไม่มันยืนตรงนี้เว้ยแล้วมึงไม่ได้หันขวา
ฟอร์มสกินอ่ะฟอร์มเดอะเพน
ซ้ายหันขวาหันซ้ายหัน
แล้วมึงไม่ได้หันขวาเว้ยแล้วมันก็ยิงหลังสองตัวเลย
คือฟรีจัดเลยว่ะ
เนี่ยเขาจะว่าเอาอีกนะเล่นนี้นะเนี่ย เล่นนะ เฮ้ยมันเซตแท็บบีกลางเว้ยกลางเว้ยมันอยู่กลางเว้ย
เอ้ยเวเลยังไม่ได้ยิงเหรอวะไอ้เหี้ย
มันเข้าเลยเพื่อนมอน
เอาเลยไปแล้วมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วโคตรเจ็บอ่ะ
ช่วยดิช่วยดิ
เดี๋ยวเอาเลย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยขอร้องไอ้เพื่อน
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ครับ
ไอ้ขอร้องเพื่อน
ไอเวเลนัดเดียวเพื่อนเวเลนัดเดียวเพื่อน
เพื่อน
เฮ้ยครบ135ได้ไงอ่ะครบ135ไอ้เหี้ย ทำไมมัน135วะ เฮ้ย
แค่ดูกูอยู่วะเมื่อกี้เป็นไงเป็นไงกูคมป่ะกูคมป่ะ
ผมจัดนะเพื่อนยิงหลัง
ซองดิวะ
การเดียนหน่อยดิ
ฮะ
ตองดิวะ
เหี้ยอะไรวะ what the fuck
เอ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็คุยถอก
เอากูไม่จะเล่นปืนนี้โอ้โหไอ้เหี้ย กดผิดว่ะ
มึงเอาปืนกูไปมึงเอาปืนกูไปเอาไปเอาไป
ไม่เอา
คืออะไรวะเปกเตอร์
ไม่เอา
มึงรังเกียจเพื่อนเหรอวะ
ไอ้เหี้ยเกลียด
กูจะดันเอเหี้ย
มันไม่มาเอาเพื่อนจบแล้วเฮ้ยมี
อะไรวะ
มา
ครับ
อะไรมึง อะไรมึงอะไรมึง
สโมคคุยอะไรวะไอ้เหี้ยสมอนมีรูเบลอเลย ไอ้มันยาว
เฮ้ยมันเก็บลูกซองนะเว้ยเรามาเก็บลูกซองกูเรามา
ปล่อยไม่เข้ามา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 เดี๋ยวคุยเอง
เพื่อนสวยเพื่อนคุยกับมันดิคุยกับมันดิ
ไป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  let's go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  จับเจ็บเจ็บเจ็บ
ใจ
เจ็บมากเจ็บมากจับเจ็บมากเจ็บมากโอ้ my god
เก็บลูกซองหน่อยเก็บลูกซองหน่อยเก็บลูกซองหน่อยลูกซองแรงมากเก็บไปหน่อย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 เออขวาขวาเย้
นี่การล้ำล้องการล้ำล้อง
เย่เย่เย่เอาไปทิ้งเลยโอ้โนแมปเลยโอ้
งั้นไม่ซื้ออ่ะเพื่อนไม่เล่นอ่ะเอามาเลยสัตว์หลอกกูเฮีย
ลูกตองไปไหนแล้วไอ้เหี้ยมันทิ้งไปแล้ว
ไปแล้วมันออกมาแบบไปแล้วไอ้เหี้ย
เอาไปแล้วอ่ะ
ทิ้งไปแล้วอ่ะโอ้โห
กูเป็นราชา Free Fire
โคตรเหี้ยเลย
ปืน เหี้ยไม่ค่อย
มึงลูกซองดิมึงลูกซองดิ
เล่นลูกซองทุกคนดีเล่นลูกซองทุกคนดี
มึงขอมาดิเอาเฮ้ย
ขอทำไมอ่ะ
เรียบร้อยอยากกินใหญ่เป็นเศรษฐีไม่มาเหรอเอาดี
บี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 
เฮ้ยการมีเสียงการมีเสียงกลับแล้วกลับแล้ว
โอ้ย
กลับแล้วกัน
แล้วไอ้ควาย
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
อย่างโง่เลยยังไงไรเอ้ยมาแล้วกู อยู่ได้เพื่อนอยู่ได้นะเดี๋ยวรอก่อนอีกนานเลย
นี่เบรกกูเลยนี่เบรกกูเลย
เออโอเคโอเค
งานชอบเลยงานชอบเลยงานชอบเลย
อีปวาน้องชาย
อู้ปืนอะไรวะน้า
เอเลส
ไกลกูอย่างไกลกูอย่าง
เฮ้ยมันเดินกลับปะวะมันเดินกลับปะวะ
ขวาใกล้เออ
ไม่ดี
มันเป็นแผนหลอกหลอกซ้อนหลอกอ่ะ
หลอกหลอกเว้ย
ไม่เป็นแผนของคงเบ้งไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
เหี้ยคงเบ้ง
แผนโกโกวา
เห็นกูเดินเข้าแล้วไงเหี้ยมันจะเอาเลยอ่ะ
โอ้ย108โอ้ my god
ขับมาไม่มีประโยชน์เลยเลยอ่ะ
มันใช้อย่างโง่เลยมันไม่สนอะไรเลยอ่ะ
เอ้ยถามที่ไวร้ายมึงไหวปะ
ร้อยแม่งมีคนพิมพ์ตุ้ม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 แม่งโจมตีก่อนเลยเล่นทางจิตใจ
มันสั่นยิกยิกแล้วพิมพ์อ่ะ
ไอ้เหี้ยมอนมึงหมุนเหี้ยขนาดนั้นปิดโป้ไว้
สมมติเฮ้ยมันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเวเลสูตรตัวอยู่เลยไอ้เหี้ย
คอมมิตเป็นเนี่ย
เอามึงทิ้งกลางทำไมอ่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมอนมันถามไอ้เหี้ยมอนดิมันถามไอ้เหี้ยมอนดิ
จบเลยเยี่ยมอนเอ้ยเข้าไปแล้วหมดแล้ว
เออให้มันเข้าไปเถอะไอ้แบ่งมันนู่นเดี๋ยวแบ่งปันอ่ะ
โอ้มันเข้ามา3-4 ตัว
โอ้ยเหี้ยโว้ย
แบ่งปันกันบ้างดิเออ
Spike planted. Deploying drone.
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมึงทิ้งเหี้ยมอนเลยอ่ะไอ้เหี้ย
อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถตน
ข้างบนข้างบนข้างบนตัวนึงข้างบนตัวนึง
My ultimate is ready. One enemy remaining.
อยากมีสุข
โอ้ชุบดิมึงชุบดิ
ฟรีไฟ
ไอ้มึงชุบไงวะไอ้เหี้ย
มันไม่เร็วเหมือน Free Fire ที่ตอนมึงตั้งอ่ะ
Take a minute. Focus on your breathing. Helps with your aim.
กูจะเล่นแต่ปืนเย็นออกไปเรื่อย
ขออะไรดิ
ๆไม่มีอะไรอะไร
ไม่บอกให้พี่อยู่ในไซส์เพื่อน
กันออฟหน่อยกันออฟหน่อย
Free Fire ดี
ก็ยังไม่เห็นหน้ามันเลยอ่ะ
เฮ้ยมาซื้อไอ้การซื้อหน่อยไอ้ซื้อหน่อยคนนึงใครได้ซื้อหน่อยดิ
พลาดแล้วที่เอาออฟกูไปพลาดแล้ว
ซื้อหน่อยดิซื้อหน่อย
เฮ้ยดีจะตายออฟมึงอ่ะ
ซื้อหน่อย
ออฟที่หายากที่สุดในโลกอ่ะไม่มีใครใช้กับเรา
ซื้อให้หน่อย
ใครจะไปซื้อ
มันก็มีเฮีย
ไม่มีใครมีตังค์เลย
ไม่มีตังค์ไอ้เหี้ย
ซองเลยกูถือซองเลยเฮ้ยกักกูกักกูกักกักกักกู ช่วยด้วย
เรา
ช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนกันแน่วะไอ้สัตว์กูเริ่มงงแล้ว
ไม่รู้เฮียไอ้เหี้ยนั่นใครก็ไม่รู้อ่ะ
อยู่ บี
ทำอะไรทำอะไรสวยสวยมากม่อนเรียบร้อย Free Fire กับฟรีแมนนี่โดนกู
เอ็ด
จะ Free Fire ฟรีแมนด้วยครับเกมนี้
Doing a thing. My ultimate is ready.
สวยสวยสวยอยู่ให้เต็มเลย
อะไรวะ
ดันแม่งเลยดันแม่งเลยดันแม่งเลย
สวยสวยสวยชนะไม่โดน
ไปดิไปดิไปดิ เพื่อน
กูเองกูโดนสโลว์นิก
เฮ้ยเฮียแล้ว
อ้าวโอ้
ลงมาตาย ลงมาตาย นี่ไม่ติดทำไมวะไอ้เหี้ย
โอ้
สามเลยเหรอ
ใช่ฮะกูทำได้
เฮ้ยโอ้โห
ยิงเลยยิงเลยมันรู้แล้ว ให้มันรู้ไปมันทำมันไม่ได้หรอก
เอ้ยมันโดน
ไอ้ที่ออฟไข่วะอย่างโง่เลย
กูเนาะ มันโดนกูทั้งสองตัวเลยนะเว้ย
ใครไม่เอาออฟมาแจกไวะไอ้เฮีย
กูโดนสโลว์นิก
เนี่ยเราไม่เป็นอย่ามาแจกตายตายแล้วไม่
เออ
เนี่ยก็โทษ
เป็นมาแจก
คนอื่นอ่ะเฮีย
ไอ้เหี้ย
หลงผิด
ไอ้เหี้ย
ติดภาพภูมิใจ
กู มึง save กันเป็นไหมเนี่ยกูไม่มีตังค์เลยไอ้เฮีย
การเชลิฟเว้ยการเชลิฟเว้ย
ก็ซื้อซองไปเลยอย่างนี้เพื่อนเดี๋ยวกู save เอง
กระตืออยู่เนี่ยกระ
ไม่ save เว้ยไม่
โอ้
ตืออยู่เนี่ย
save เว้ยการ
ไปดูผักกูกัน
Sheriff นี้การ Sheriff นี้
ไปดูผักกูทิวเลย
อุ้ยเสียงพวกมึงแม่งอุ้ย
Sheriff ก็บอกเดี๋ยวเกินพอเว้ยพวกเหี้ยเนี่ยกากโอ้โหเบเด0 10
มึงยิงโดนหรือเปล่า
พอแล้ววิลเลมันไม่ไหวกับกูหรอก
วิเลสูอยู่ย้ายมัน
ดันเลย
ไม่เคยเข้าเองเหรอไม่ค่อยอ๋อเยี่ยมกันคุยใครวะน่ะ
ได้หนึ่งนะ สวยแค่นี้ไงไอ้ตื่นไอ้ตื่น ไอ้กินผลตื่น
ไอ้ มันตื่นแล้วไอ้มันตื่นแล้วไอ้มัน
โอ้
ไอ้กินผลตื่น
ตื่นแล้วไอ้มันตื่นแล้ว
โอ้ยกระสุนหมด
ไอ้กินผลตื่นไอ้กินผลตื่น
กระสุนหมด
ไอ้กินผลตื่น
โอ้
One enemy remaining.
โอ้โห
ไอ้เวเลแม่งหนักจริงไหวอ่ะ ทำเหี้ยอะไรกูไม่ได้เลย
มาเด เฮ้ยมันลงน้ำไปแล้วม่อนไอ้จับ
มันลงน้ำไปแล้วมันลงน้ำไปแล้วจับจับไปจับ
ไอการชุบเพื่อนดิกัน การชุบกูกัน
โอ้ยยังรอดอยู่เว้ยวู้ฮู้จำไม่อยู่เลยเพื่อนจำไม่อยู่ก่อนจำมันอยู่เอมันอยู่เอ
มามามาเร็ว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 
ขึ้นไม่ได้อะ
เร็ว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 
Can't use this yet.
เร็ว
มาเอจำอยู่เอมันอยู่ในมันอยู่กับ เอแล้ว
Can't use this yet. Healing you.
ไอ้จับไปชุบกูเร็วไอ้จับไปจับชุบกู
เดี๋ยวกูช่วยเพื่อนกูช่วยเพื่อน
เออ
จับชุบกู
เออเอามาชุบเอามาชุบเออ
เฮ้ยอีหวามันอยู่เป็นที่เหมือนกูอ่ะอย่านะ ลูกซองนะ
เอามันมาอยู่นี่ได้ไง
ดีวะไอ้เหี้ย
Defenders win.
เฮียแม่ง อ่อน
อ่ะเลยครับ
นูบแมน
คนไทยฮ่ากูว่าแล้วฮ่า
ไอ้เหี้ย แล้วก็ขอบคุณไปสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังดูนะครับที่
อ่า อ่ พิมพ์คำว่าอ่อนทีเดียว
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม Leader Fox Shop นะทุกคนรับประกันได้นะครับการันตี
โอ้โหบวกถึงเอ้ยในสุดตาแรกของวันที่บวกโอ้
ขอบ
โอ้ยสี่โอ
โอ้ ไอ้ครบใจสามโอ้โคตรก้ระจอกโอ้ เตโจได้สามโอ้ยเฮียไม่แปะแล้วไอเวเลแม่งแพทสาไอ้ไอ
Silver 3
ได้สาม
เลยเฮียยังไม่ทันโกเลยเฮีย Silver
เอามึงกดทำไมอ่ะ
ไอ้กูดิโอ
เดี๋ยวมันทำใจห้องมันก็เจอ
เอ้ยกูอะไรจะ bye bye คนดูเลย bye bye คนดูก่อนไอ้เหี้ยกูไปละไปแล้วไปแล้ว
เอามึงกดทำไมพี่เก็บผ้า
I don't try. I do.
เอ้ย bye bye คนดูละ bye bye ครับคนดูเจอกันใหม่ครับ bye bye